สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกกลลวงของพวกที่ชอบหลอกลวงมาขายเลขล็อกอะไรแบบนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งของพวกมันนะครับ คือสร้างเฟซหรือกลุ่มรอไว้เลยครับ และจะลงเลขที่ออกนะครับ งวดล่าสุดไว้ก่อน โดยไม่มีใครรู้นะครับ ว่าเลขนั้นเป็นเลขอะไร เพราะมันตั้งค่าส่วนตัวไว้ให้เห็นเฉพาะมันครับ จะเป็นเลขอะไรก็ได้ครับหนึ่งถึงเก้าสิบเก้าอะไรครับ โพสต์กี่ร้อยตัวครับ เรื่องของมันครับ และขั้นตอนที่สองครับ และพอเวลาหวยออก มันก็จะโผล่ออกมาครับ พร้อมกับรูปแคปตัวเลขที่โพสต์ลงในเฟซครับ ที่ถูกนะครับ แล้วคุณเราพอเห็นแบบนี้ก็อดใจไม่ไหวครับ แม่นจุงเบยอะไรต่างๆนานาครับ ก็ทักเฟซไปขอเลขจากมันนะครับ มันก็บอกมีค่าเลขอ๋อนั่นไงครับ แล้วคุณเราเตือนยังไงก็ไม่ฟังครับ เลยตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแบบนี้ครับ วิธีสังเกตครับ พวกหลอกลวงครับ หนึ่งครับ Facebook จะเพิ่งสมัครครับ จะเป็นปี สองพันหนึ่งร้อยสิบหก หรือ สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ก็ได้ครับ หรือรูปในเฟซจะเป็นรูปปลอมครับ หรือรูปการ์ตูน หรือจานข้าวมานะครับ สองครับ ก่อนหวยออกจะไม่เห็นนะครับ สามนะครับ โผล่อีกทีหลังหวยออกนะครับ ก็ฝากเตือนไว้ด้วยครับ จะได้ไม่เป็นเหยื่อนะครับของพวกนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีแค่นี้ครับ